สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ Freedom Star Family นะครับ วันนี้ เราพาทุกท่านมาเยี่ยมชม พลายทองใบนะครับ ช้างงาสวยงายาวอีกเชือกหนึ่งนะฮะ เอ่อไปดูใกล้ๆกันครับผม นี่นะครับพลายทองใบนะฮะ นี่ครับก็เป็นที่พักของพลายทองใบนะครับ อันนี้ก็พี่ควานก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะเออมาดูข้างๆครับไปข้างๆ พลายทองใบครับพลายทองใบ ช้างพลายเพศผู้มีงานะฮะเรียกว่าช้างพลายนะครับ ดินดินข้างๆตัวนี้ก็ น่าจะนอนฝั่งนี้นะฮะ คิดว่าน่าจะนอนข้างนี้นะครับนอนตะแคงข้างนะช้างนอนตะแคงข้างนะครับ นอนราบกับพื้นฮะนอนตะแคงข้าง เวลาจะลุกก็จะใช้ขาหลังฮะดีดตัวขึ้นขึ้นฮะ นี่ก็นอนข้างนี้ตอนนี้ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ฮะ ดูแผ่นหลังแผ่นอะไรแล้วก็ดูท้องดูอะไรครับรู้สึกว่าอ้วนมากนะครับ ไม่ทราบว่างานช้างปีนี้จะได้ไปหรือเปล่านะครับพลายทองใบ พวกพลายทองใบเขาจะตกมันช่วงนู้นแล้วพฤศจิกา ตกทีก็ สี่ห้าเดือนนู้นแล้วกว่าจะหาย ช้างที่โตเต็มที่เต็มวัยครับก็ จะตกมันช่วงหน้าหนาวนะฮะ ช้างสมบูรณ์ โอ้โหงาสวยมากครับงายาวมากนะฮะ น่าจะมี สองเมตรกว่าๆนะครับ ตอนนี้อาหารเช้าวันนี้ก็เป็นต้นต้นโพครับต้นโพ ต้นโพนะ มีการเพ้นหน้าด้วยครับเพ้นหน้า ไป ไปร่วมไปงานแห่มาครับ ก็เพ้นหน้าตาฮะ ให้ดูสวยงามนะครับ สีใช้สีน้ำมันหรือว่าจะใช้ชอล์กก็ได้นะครับเพ้น นะฮะเพื่อจะสวยงามครับหน้าเขาก็แต่งตัว สวยจะได้เข้ากันนะฮะ คนกับช้าง ส่วนใหญ่ก็ คนที่บวชเขาก็ต้อง ชอบชอบช้างงาสวยงายาวเชือกใหญ่ฮะ เป็นธรรมดานะครับต้องถือว่า ครั้งหนึ่งของชีวิตลูกชายนะก็ได้บวช ทดแทนพระคุณพ่อแม่ ส่วนใหญ่ก็จะหาแต่ช้างงาครับไปร่วมงานแห่ของตัวเองนะครับ ทองใบก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ก็ มี เอส ซี มีคนที่เคยติดตามเคยใช้บริการ อยู่เรื่อยๆนะทองใบ อันนี้อายุห้าสิบกว่าปีแล้วฮะ กินต้นไม้ใบหญ้า ช่วงนี้หมดหน้างานแล้วครับ เข้าพรรษาแล้ว
หลากหลายนะครับ นะครับเวลาพ่อปู่กินสังเกตดูฮะ เสร็จแล้ว
<laughs>
ก็จะ
กิน กินได้เรื่อยๆ กินได้ทั้งวันครับ กินต้นไม้ก็ดีฮะ ช่วยรักษาระบบลำไส้ครับ เป็นยาเป็นสมุนไพรครับต้นไม้
ช้างแบบทำเป็นช้างสวยนะ
งาของเขานี่ก็ไว้ช่วย แทงเปลือกไม้ เปลือกกระโดน เปลือกไม้ เปลือกโพ มากินฮะ แล้วก็ เอาไว้ต่อสู้ด้วยครับ
เสร็จแล้วก็ จะขอกินก็อาจจะโยนมาให้เรา
ที่
โอ้โยนไปฝั่งนู้นตรงนี้นะ
อืม
วันนี้ไม่โยนใส่ปกติโยนใส่คือโยนใส่ไม่ใช่ว่าโยน นะสะกิดให้เรารู้ครับว่าขออีกขออีก หมดแล้วหมดแล้วขออีก ถ้าโยนลูกนั้นมา
หมดแล้วนะ อาหารหมดแล้วก็ ชอบขออาหารอยู่เรื่อยฮะ บางทีก็ โยนต้นไม้ใบหญ้าใส่ นี่ฮะก็
นี่ก็ดูแล
กระตุกกระตุกโซ่ให้ควานบอกพี่ควานว่า อาหารหมดแล้ว
ขอแนะนำ
ขออาหารอีก
เข้ามาถ้าไม่เห็น ควานแม่ควานอยู่ ก็ให้อยู่ ห่างถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ถ่ายได้ เชือกแหละเชือกเชือกอาจจะเป็นเชือกลายหรือว่าจะเป็น เชือกเล็กเชือกใหญ่ก็ไม่มีควานช้าง
มาแล้วพี่ควานก็เอาหญ้ามาให้แล้วนะครับทุกคน
ก็จะจำกลิ่นแม่ควาน
นี่ครับ
พอปู่ต้องไปต้องควานอยู่ด้วยเนี่ยควานเผือกด้วยก็สบายสบาย
กินวันหนึ่งก็เยอะเหมือนกันฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะ วันวันหนึ่งก็ กินเยอะทีเดียว มีควานก็ต้องขยันหา หญ้าหาต้นไม้ตัดมาให้กินนะครับ ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้สินค้า เอ่อ เครื่องดื่มชนิดนึงครับ เป็นเบียร์ช้างนะครับ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบห้า ปีสองพัน สองห้าสามห้า ลอง search ดูได้นะครับ พลายทองใบ ช้างใหญ่งายาวนะถูกคด ลักษณะ นี้ก็มาดู การมาดูที่พักดู กิจกรรมของควานช้างครับ แต่ละวันละวันก็ตื่นเช้ามาก็ต้องเก็บกวาด โรงเรือนโรงนอนฮะ เพื่อความสะอาดนะครับ
เดี๋ยวนะครับผมจนกว่าทำมันกลับมาอันนี้เป็นกุศโลบาย
นี่อ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วครับพระพายทองใบนะฮะ
คือห้ามมีผม
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวต้อง
ห้ามสวยเกินเดี๋ยวจะ
ขอ อ่าขอตัวกันนะครับ
ห้ามนั่ง
เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะฮะ ขอบคุณท่านทุกคนครับที่รับชมและติดตามนะครับผม
คนอื่นมาคนอื่น
ที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขยะหรือเศษฝุ่นลง